พัดลม อ่ะครับสวัสดีครับ เจอใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมพัดลมนะครับ แอคคอร์ดนะครับ16 นิ้วนะครับมีปัญหาเปิด ไม่หมุนนะครับเปิดเสียบปลั๊กเปิดไม่หมุน โอเคแกะฝาไว้แล้วครอบมันติดนะฮะหมุนไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยว อาการก็คือ เสียบเปิดไม่ติดนะเสียบเปิดไม่ติด เปิด1 2 3หมุนก็อืดเปิดนะครับ หมุนไม่ได้นั่นเองมีปัญหา เดี๋ยววัดโอห์มดูนะครับ ไม่มีปัญหา โอเค ก็วัดดูนะครับเปิดเบอร์ไว้ก่อนเบอร์1นี่ตั้งโหมด K นะครับ K โอห์ม ก็วัดดูนะครับว่ามีโอห์มไหมนะครับจะได้ดูว่า ขดลวดมีปัญหาไหมอะไรต่างๆ โอเคเบอร์1 900นะครับ900โอห์มนะเมื่อกี้ขึ้นแวบๆเบอร์2จริงๆเปิดแค่เบอร์1ก็พอแล้วนะครับเบอร์1ก็รู้แล้ว แต่นี่อยากรู้เบอร์2กี่โอห์มนะครับ นี่200 900เหรอ มันอาจจะไม่ขึ้นตรงเท่าไหร่นะดิจิตอล เบอร์3เลยแล้วกัน ก็คือให้ขึ้นโอห์มแล้วกัน800ตีไป800โอห์มแล้วกันเบอร์3นะครับประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวหมุนออกดูก่อนนะครับมันเปิดนะครับไม่หมุน มีโอห์มอยู่นะครับ โอเคครับแกะมาแล้วครับฝุ่นเยอะอยู่นะครับฝุ่นเยอะแล้วก็ฝาครอบ ตัวนี้ฝาครอบจะปล่อยตัวยาวนะครับตัวนี้หมุนซ้ายจะปล่อยธรรมดา แล้วก็ ยึดฝาจะปล่อย3ตัวนะครับใบพัด ขาล็อกนะครับคร่าวๆ นะ นี่ติดนะฮะเดี๋ยวต้องใช้ คีมดึงออกนะครับ ตัวคลิปล็อกนะครับแล้วก็ นี่นะ เฟืองสายนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะ เดี๋ยวเราดูหัวมอเตอร์กันนะครับดูบูชดู แกนพัดลมก่อนนะว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคก็ใช้ มันแน่นก็จะดึงออกยากอยู่นะครับต้องกดนะบีบ พยายามดึงออกนะครับโอเค ตัวนี้คาปาก็ 1.5 ไมโคร 350 โวลต์ AC นะครับ โอแชร์ก็คันนี้ออกนะ น็อต4ตัว1 2 3 4ล่างบนออกนะครับ ฝุ่นไม่มีเครื่องเป่าก็แกะๆค่อยๆแกะดู โอเคนี่ก็ถอดมานะครับ แกนรู้สึกจะเป็นรอยหน่อยๆนะของมอเตอร์ ตัวนี้ก็ต้องระวังลวดนะฮะลวดอาจจะขาดได้นะเรามันระวังด้วย ต้องวางนอนลงนะครับ โอเคนี่ สึกตัวนี้จะดึงไม่ออกนะครับบูทแน่นเลยนะครับ ดูแล้วน่าจะ น้ำมันบูทแห้งนะฮะแห้งแกนก็เป็นรอยนิดนึงนะครับ ก็ต้องหาน้ำมันหยอดนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน นี่ก็ใช้แปรงทำความสะอาดนะครับ ฝุ่นที่เกาะตาม หัวมอเตอร์นะครับบูทแล้วก็ ตัวโรเตอร์ต่างๆนะตรงนี้ ดูแล้วมีน้ำมัน เครื่องของอะไรฟอร์ดอยู่ใช้ได้นะครับใส่ฝาแล้วก็หยอดหน่อย มีไอ้หลอดดูดไหม
เอากันเอาหลอดดูดให้อาแมวสิ
หลอดดูดหน่อย
หลอดดูดอะอาแมวจะมาใส่น้ำมัน
โอเคครับตอนนี้ก็ใช้หลอดนะครับจุ่มลงไป
มา เหลือมันสองตัวนี่น้อยเอาไป
แล้วก็บีบปลายนะครับ แล้วก็ค่อยๆหยด ให้มันย้อยลงไปนะครับ
ถึงลูกเนาะเขาไปเลี้ยงแบบดีเลยนะลูกมึงอ่ะรู้ไหม
ตามเนี่ย
นะเอาไปเลี้ยงเขาไม่ไปทำอะไรรู้ไหม
ผ้าเก็บน้ำมันนะจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน
เขาเอาไปเลี้ยงแบบดีเลย
ตัวนี้ก็หยอดเหมือนกัน
รู้นะแม่จะไปเนาะเอาไปเลี้ยงมาให้ข้าวกิน
จุ่มลงไปก่อนแล้วก็บีบปลายมันนะครับ
จะพาลูกข้ามฝั่ง
ก็จะมีน้ำมันติดที่ปลายอยู่
อีกสองตัวนี้ ดูหนูกับพี่เอฟตกใจกันหมดเลยว่าอีกสองตัวหายไปไหนวิ่งหากันว่อนเลย
ค่อยๆใส่
แล้วดูอีสองตัวนี้ตกใจแทบตายวิ่งเกือบออกถนน
ตัวนี้มันดันไม่ออกนะ ตรงปลายแกนเป็นสนิมอยู่ ก็ไม่เป็นไรเรา หยอดน้ำมันได้ หยอดใส่ตรง
สิตายยากตรงไหนเพลงเนี้ย
นี้นะ
เอ้าก็หนูพูดจีนจะให้หนูไปร้องยังไง
ผ้าซับน้ำมันนะตรงนี้แล้วก็ตรงแกนนะครับ
ก็บอกจีนดู
แล้วก็ตรงแกนตรงนี้
เนี่ยทำไมมันบอกว่า ดู
โอเค แล้วก็เอา มือหมุนๆนะครับจนกว่าจะลื่นนะครับตรงนี้
ไม่ให้เอมมี่แทน
โอเค หมุนดูให้จนลื่นนะครับเนี่ยลื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวหยอดน้ำมันเพิ่มอีกหน่อยนะครับ ซ่อมต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ที่บ้านสันติสุข ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้ก็เหลือโอเคนะครับ ถ้าลื่นแล้วก็หยอดน้ำมันครบแล้วก็เตรียมประกอบนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ขอประกอบนิดนึงนะกลัวลวดมีปัญหานะครับ ก็ลองทดลองเปิดดูก่อนนะครับ ใช้ได้ไหมนะครับ
แต่หนูอยากพูดภาษา
โอเคครับตอนประกอบก็ใช้ความระมัดระวังนะครับระวังลวดนะครับลวดขาด ลวดหัวมอเตอร์ต้องระวังนะครับ ขาดแล้วงานเข้าเลยนะครับ โอเคครับเนี่ยประกอบแล้วนะครับมือหมุนดูก่อนนะครับ ลื่นนะครับ ถ้าไม่ลื่นก็ค้อนเคาะหน่อยหนึ่งป๊อกตรงนี้นะครับ นี่ลื่นก็ไม่ต้องเคาะ โอเค เดี๋ยวเสียบปลั๊กลองเปิดดูก่อนนะครับ โอเคหมุนนะครับ นี่นะเฟืองสายยังไม่ต้องใส่นะครับ โอเค หมุนและ ลื่นนะครับโอเค ต่อไปก็ทำการตอกริมล็อกนะครับแล้วค่อย ขันยัดยึดตัวเฟือง สายนะครับอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ใช้ ตัวล็อกก็ใช้ค้อนนะค้อนเคาะเข้าไป ตอนนี้ก็ใช้ค้อนนะครับค่อยๆเคาะ เข้าไปนะฮะมือหนึ่งก็จับประคองตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันฟิตมากก็จับนอนไปนอนรองกับไม้นะตัวนี้ก็จะตีได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวริมล็อกตัวนี้มันฟิตมากนะครับ ป้องกันบูทหลุด นะครับ โอเค นี่ก็ใส่เฟืองสายนะครับ แล้วลองเปิดอีกทีนะครับก่อนประกอบนะครับ ดูว่าสายได้ไหมนะครับกดล็อกตรงนี้ลงด้วย โอเคพิสูจน์ว่าหมุนได้นะครับก่อน ใส่ไปใส่มาหมุนไม่มีเสียงนะครับดูตรงนี้ด้วยสายไม่ต้องไม่ติดนะครับ โอเค ไม่ติดอะไรแล้วก็ ประกอบ ฝาทำความสะอาดนะครับเช็ดฝุ่นปัดฝุ่นกัน พอประกอบแล้วเปิดอีกทีนะครับเดี๋ยวขอประกอบแป๊บนึงนะครับไม่สะดวกมือเดียว ขออภัยด้วยโอเคครับตอนนี้ก็หมุนเข้าซ้ายนะครับ หมุนออกขวานะครับใบพัดลม เข้าซ้ายออกขวา โอเคครับแล้วก็ลองมือหมุนดูนะครับว่า ใบพัดติดอะไรไหมติดข้างติดอะไรไหมนะครับ โอเคไม่ติดอะไรก็เสียบปลั๊ก เปิดดูอีกทีนะครับ ฝาครอบอาจจะไม่อยู่นะบางที ตามตาหยอยก็จะมีฝาหงฝาหายโอเค โอเค เสร็จแล้วก็จะได้พัดลมหมุนประมาณนี้อ๋อฝานี่ โอเคประกอบกัน โอเคใช้ได้แล้วนะครับ โอเคครับข้อฝาก็เปิดดูอีกทีนะครับ ลองเบาๆก่อนเบอร์1ก่อน2แล้วก็เบอร์3โอเค ดูว่าหมุนได้ดีไหมนะครับ พัดลมแอคคอร์ดนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ โอเคเข้าไปใช้งานได้ปิดสวิตช์ก่อน เสียงจะเข้า โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน อยู่ต่างจังหวัดอยู่นะฮะช่วงนี้ก็งานกทมก็รอนิดนึงนะฮะลูกค้ายังไง ขอโทษขออภัยด้วย ติดธุระอยู่